หลังจากที่ผมได้ทำการเปิดโหวตนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากดูคลิปอะไรมากที่สุดนะครับในที่สุดผมก็ได้คำตอบแล้วครับว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากดูคลิป Skibidi ที่อายุสั้นที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเรา Cat Tales นะครับก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้เราจะทำคลิปรวมตัวละครใน Skibidi Toilet ที่อายุสั้นที่สุดกันครับโดยที่พวกเราพยายามที่จะไม่เอาโถส้วมขนาดปกติหรือโถส้วมที่มีเหมือนกันหลายๆตัวมานะครับเราจะนับเฉพาะโถส้วมที่มีเพียงตัวเดียวไม่มีใครเหมือนเท่านั้นและนับเฉพาะโถส้วมที่โผล่ออกมาได้แค่ตอนเดียวแล้วก็ขึ้นสวรรค์ไปเลย สำหรับตัวที่1นะครับนั่นก็คือ Skibidi ในร่างปกติใน EP ที่ 7 นั่นเองถึงเมื่อกี้เนี่ยเราจะบอกว่าเราจะไม่ทำร่างปกติใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขามีสิทธิพิเศษครับนอกจากที่เขาจะเป็นตัวละครที่โดนกดชักโครกเป็นตัวแรกแล้วนะครับตัวเขาก็ยังมีอายุสั้นเพียงแค่ 11 วินาทีเท่านั้นมาที่ตัวที่2นะครับนั่นก็คือ Holy Skibidi Toilet นั่นเองครับตัวนี้เนี่ยเป็นบอสที่อายุสั้นตัวแรกเลยนะครับที่น่าสงสารมากๆคือตัวเขาเนี่ยขยับไปไหนไม่ได้ครับทำให้โดนเหล่า cameraman ลุมสกรัมแต่ตัวของเขามีอายุถึง 23 วินาทีกันเลยนะครับก็ 23 วินาทีนะ สำหรับบอสตัวที่3นะครับได้แก่ Grandfather Skibidi Toilet ครับเป็นบอสคุณตา Skibidi Toilet ที่นำทัพโรมรันมาหมายมั่นปั้นมือว่าจะชนะสงครามครับแต่ว่าดันโชคร้ายครับเจอตัว Rocket Skibidi Toilet เนี่ยหักหลังซะงั้นโดยที่คุณตาของเขานะครับอายุสั้นครับโผล่ออกมาได้เพียง 9 วินาทีเท่านั้นครับขอให้คุณตาไปสู่สุคติครับผม สำหรับตัวที่4นะครับได้แก่ Large Camouflage Skibidi Toilet นั่นเองครับหรือก็คือพี่ถั่วส้วมลายพรางทหารนั่นเองครับตอนพี่แกโผล่ออกมาเนี่ยหน้าโหดเหมือนจะมีโหมดกราดยิงนะครับแต่เอาจริงๆแล้วพี่แกเนี่ยออกมาได้อายุสั้นโคตรๆเลยครับพี่แกตายภายใน4วินาทีครับนอกจากนั้นครับแกยังเป็นเหยื่อตัวแรกของ Titan Cameraman ด้วยไม่พอนะครับพี่แกยังได้ครองแชมป์ Skibidi Toilet ที่อายุสั้นที่สุดเลยครับเพราะว่าแกออกมาได้แค่4วินาที ตัวละครที่5นะครับได้แก่ Hanging Water Tank Skibidi Toilet ครับพี่โถส้วมแทงน้ำลอยได้ของเรานั่นเองครับ โดยตัวละครตัวนี้นะครับถูกดีไซน์ขึ้นมาเนี่ยทำให้โดนกดชักโครกยากมากๆครับแต่ก็ดันซวยนะครับมาเสียท่าให้กับ Strider Speakerman โดนคลื่น Sonic Wave ซัดเข้าไปโดนระเบิดตายทันทีครับก็เรียกได้ว่าอายุสั้นกันไปนะครับเพราะว่ามีอายุอยู่เพียงแค่11วินาทีเท่านั้นต่อมาเป็นตัวที่6นะครับได้แก่ Giant Robber Skibidi Toilet ครับหรือว่าพี่โม่งจากฝั่งโจรของเกม CSGO นั่นเองนะครับตอนพี่แกปรากฏตัวออกมาเนี่ยก็เหมือนจะโหดโกรธเกรี้ยวมากๆเลยนะครับและแถมตัวเขาเนี่ยได้ต่อสู้กับ Titan Speakerman ด้วยซึ่งตอนนี้นะครับก็เป็นตอนที่เปิดตัว Titan Speakerman ด้วยนั่นเองนะครับเพราะงั้นจะรอช้าอยู่ใหญ่ครับยับหมาสิครับจังหวะนี้เพราะว่าพี่แกเนี่ยมีอายุอยู่แค่16วินาทีเท่านั้นเลยแถมตอนโดนกดชักโครกไปแล้วเนี่ยยังโดนพี่ Titan Speakerman เนี่ยนั่งอยู่บนชักโครกหยามซะด้วย มาที่ตัวที่7นะครับได้แก่ Mafia Skibidi Toilet นั่นเองครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบเอามากๆเลยเพราะว่าดีไซน์ออกมาเนี่ยได้ดูเท่มากๆใส่หมวกสมกับเป็นมาเฟียเลยและเป็นตัวละครตัวแรกด้วยนะครับที่ใช้ jetpack ครับแต่พี่แกเนี่ยดันเจอ Titan Speakerman ครับบุกมาถึงบ้านเอาปืนมาวางถึงที่ครับ เรียกได้ว่าโดนบึ้มบ้านไปลูกน้องตายเรียบนะครับ แต่พี่แกเนี่ยก็ดันใจสู้ครับเหาะขึ้นไปพร้อมกับ jetpack คู่ใจของเขาครับ พยายามขึ้นไปที่จะโจมตีกับ Speakerman ครับ แต่ว่า Titan Speakerman เนี่ยเขาก็ตบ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 ไปหนึ่งทีครับ เรียกว่าเป็นการตบที่โหดร้ายมากๆเลย ก็เลยทำให้พี่แกเนี่ยมีอายุได้เพียง 20 วินาทีเท่านั้นครับ ตัวที่ 8 นะครับ ได้แก่ Giant Camouflage Skibidi Toilet นั่นเองครับ คือพี่ทหารลายพรางที่ไม่ใช่ตัวเดิมเพิ่มเติมคือตัวใหญ่กว่าเดิมนะครับ คราวนี้เนี่ยตัวเขามาเป็นตัวล่อตัวตีกับพี่ Titan Speakerman เลยครับ เรียกได้ว่าเป็นแผนที่แยบยลมากๆเลยทำให้ Titan Speakerman เนี่ยโดนปรสิตฝังเข้าไปได้ครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตของพี่แกไปเหมือนกัน ถึงแม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะต้องชนกับพี่ Titan Speakerman นะครับ แต่ตัวเขาก็อยู่รอดมาได้ถึง 20 วิกันเลยทีเดียวครับ แถมทำหน้าที่ประสบความสำเร็จด้วย เรียกได้ว่าดีกว่าพวกก่อนหน้านี้เป็นไหนๆเลย ตบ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  มาที่ตัวที่ 9 นะครับ ได้แก่ Triple Bathtub Skibidi Toilet นั่นเองครับ หรือคือ Skibidi Toilet อ่างอาบน้ำ3หัวนั่นเองสำหรับตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าออกมาเนี่ยยังไม่ได้เห็นผลงานใดๆทั้งสิ้นเลย เรียกได้ว่าออกมาลอยหน้าลอยตาเฉยๆ แต่ก็ดันซวยนะครับ เรียกได้ว่ามาเจอฉากเปิดตัวของ Titan TV Man พอดีทำให้เขาโดนลำแสงของ Titan TV Man ตายครับ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยการลอยหน้าลอยตาของเขาเนี่ยก็ทำให้เขามีอายุอยู่ได้ถึง 24 วินาทีกันเลยทีเดียว สำหรับตัวที่ 10 นะครับ ได้แก่ Medium Police Skibidi Toilet ครับ หรือก็คือ Skibidi Toilet ที่เป็นตำรวจนั่นเองครับ แต่ว่าตัวที่เพิ่งออกมาในตอนนี้เนี่ยเป็นขนาดกลางนะครับ ไม่ใช่ขนาดใหญ่ที่เคยโผล่ออกมาแล้ว ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับโผล่มาในตอนเดียวกับเจ้าอ่างอาบน้ำเลยนะครับ และแน่นอนครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีอายุมากกว่าเจ้าอ่างอาบน้ำครับ โดยตัวของเขานะครับมีชีวิตอยู่ถึง 26 วินาทีเลยครับ เป็นอายุที่ดูยืนยาวนะครับสำหรับตัวละครที่มีอายุสั้นเนี่ย มาที่ตัวละครที่ 11 นะครับ ได้แก่ Giant Strider Glass Skibidi Toilet นะครับ หรือก็คือเจ้า Strider Skibidi ที่ตัวยักษ์แล้วก็ใส่แว่นนั่นเองครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ออกมาเพื่อทำให้รู้ว่า ถึงพวกแกจะใส่แว่นเนี่ยแต่พวกแกก็ยังโดนลำแสงได้อยู่นะจากการที่โดนต่อยแว่นแตกไปหนึ่งทีครับ แล้วจากนั้นก็โดนย่างสดด้วยลำแสงไปอีกหนึ่งทีครับ เรียกได้ว่าตายไปภายใน 8 วินาทีเท่านั้น เร็วเกิน มาถึงศพที่ 12 แล้วนะครับสำหรับศพนี้เนี่ยเรียกได้ว่าตายตามต่อจากตัวเมื่อกี้ไปเลยครับ ก็คือ Giant Rocket Launcher Skibidi Toilet นั่นเองนะครับ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆไว้นิดนึงนะครับว่าตัวไหนที่ติดจรวดเนี่ยมักจะไปสวรรค์เร็วทุกทีเลยครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่าไอ้ที่ยิงจรวดแบบนี้เนี่ยตัวไหนที่มีเนี่ยอายุสั้นครับ ส่วนในเจ้าตัวนี้ครับดันซวยนะครับดันทะลึ่งมาเจอกับ Titan TV Man ร่าง Cinema Man พอดี เลยโดนปล่อย Sonic Wave พร้อมกับลำแสงสะกดจิตตายไปภายใน 19 วินาทีเท่านั้น สำหรับตัวที่ 13 นะครับได้แก่ Vacuum Skibidi Urinal นั่นเองครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยออกมาเนี่ยได้โชว์เทพอยู่เหมือนกันครับ ดูดคนอื่นๆเข้าไปหลายตัวเหมือนกัน แต่ว่าก็ดันมาเจอกับ Cinema Man นะครับ กระโดดเสียบเข้าไปที่หัวหนึ่งทีครับ ตายไปภายใน 15 วินาทีเท่านั้น แต่อย่างน้อยก็ได้show off นะ มาถึงตัวที่ 14 กันแล้วนะครับ ได้แก่ Flying Dual Buzzsaw Skibidi Toilet นั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่กู้หน้าให้กับ G-Man Skibidi Toilet ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยทำการช่วงชิงจังหวะครับ เข้าโจมตีใส่ Cinema Man จนทำให้ Cinema Man เนี่ยกลายร่างเหลือแค่ Titan TV Man เท่านั้นเลยครับ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะทำภารกิจสำเร็จนะครับ แต่เขาก็อายุสั้นอยู่ดีครับ เพราะว่าเขามีชีวิตได้เพียง 8 วินาทีเท่านั้นเอง มาที่ตัวที่ 15 นะครับ ได้แก่ Buzzsaw Strider Skibidi Toilet นะครับสำหรับตัวนี้นะครับมาแปลกแหวกขิงๆครับเรียกได้ว่ามาให้เราสงสัยกันเล่นนะครับว่าทำไมเขาถึงมีทั้งกล้อง มีทั้งลำโพงครับแต่ว่าก็ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยครับโดนยิงไปด้วยปืนจิ๋วครับแล้วก็ตายไปด้วยการย่างสดของ TV Woman ภายใน 13 วินาทีนั่นเองครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงตัวที่ 16 แล้วก็ 17 นะครับ ซึ่งเจ้า 2 ตัวนี้เนี่ยอยู่ในตอนที่ 50 ครับ เป็นตอนที่เปิดตัวเจ้า Titan Cameraman ร่างอัปเกรดนั่นเองครับ ในตอนนี้มี Skibidi Toilet หลายตัวมากนะครับ แต่ทุกคนจำตอนต้นที่เราบอกได้ไหมครับว่าเราจะเอาตัวที่ยังไม่เคยออกมา และต้องไม่ซ้ำกับตัวอื่น เพราะฉะนั้นผมจะขอหยิบมาแค่ 2 ตัวนี้เท่านั้นนะ ซึ่งเป็นตัวใหม่จริงๆสำหรับตัวที่ 16 นะครับ ซึ่งเป็นเหยื่อตัวแรกของ Titan Cameraman ของเรานะครับ ได้แก่ Giant Blind Flamethrower Skibidi Toilet ครับ เป็นตัวที่โดนพี่ Titan Cameraman ทารุณกรรมมากๆเลยนะครับ นอกจากที่เขาจะโดนเหยียบไม่พอครับ ตอนที่เขาจะลุกขึ้นมาเพื่อตอบโต้ด้วยไฟบรรลัยกัลป์ของเขาเนี่ย เขาโดนพี่ Titan Cameraman เผาคืนครับด้วยไฟที่ร้อนแรงยิ่งกว่า เรียกได้ว่าตุยเย่ขึ้นสวรรค์ภายใน 40 วินาทีกันเลยครับ แต่ก็ถือว่าพี่แกเนี่ยโชคดีมากๆเลยนะครับ พี่แกเป็นตัวละครที่ได้มงกุฎ Skibidi ที่อายุยืนยาวที่สุดในบรรดา Skibidi Toilet ที่อายุสั้นที่สุดครับ มันน่าภูมิใจไหมเนี่ย ตัวที่ 17 นะครับ ได้แก่ Giant Dual Blade Skibidi Toilet นั่นเองครับ หรือก็คือ Skibidi Toilet ดาบคู่ยักษ์นั่นเองนะครับ พี่แกเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่น่าจะมีอายุยืนยาวมากเลยนะครับ ถ้าเกิดพี่แกเนี่ยไม่มาโจมตีด้านหลังของพี่ Titan Cameraman ของเราซะก่อน แต่พี่แกเนี่ยดันมือบอนครับ ดันมาตุยหลังพี่ Titan Cameraman แบบนี้ ก็เลยโดนทุบไปด้วยค้อนไปที 2 ทีครับ ขึ้นสวรรค์ภายใน 30 วิกันไปเลย มาที่ตัวที่ 18 นะครับ ได้แก่ Giant Dual Laser Skibidi Toilet ครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าเก่งมากนะครับ มีลูกเล่นแล้วก็ใช้โล่เป็นซะด้วย แต่ก็ซวยอีกแหละครับที่ดันมาเจอ Titan Cameraman ตอนที่กำลังอยู่ในช่วงโหดสุดๆพอดีทำให้โดน Titan Cameraman เผาตายไปง่ายๆอย่างนั้นเลยครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมีอายุเพียงแค่ 18 วินาทีเท่านั้น มาที่ตัวที่ 19 แล้วนะครับ ได้แก่ Airborne Giant Rocket Skibidi Toilet ครับ ผมขอบอกเลยนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นบอสที่ไม่ธรรมดาเลยครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถึกเอามากๆเลย เจ้าตัวนี้เนี่ยหลบการยิงของ Titan Cameraman ได้ 2 ทีครับ ไม่พอนะครับ โดนจับเหวี่ยงไปก็ยังไม่เป็นไรครับ แถมโดนยิงจังๆไปอีก 2 ทีก็ยังรอดอยู่ครับ โดนต่อยไปอีกทีนึง แล้วก็โดนไฟเผาก็ยังไม่ตายครับ แต่ก็นั่นแหละครับ สุดท้ายก็อายุสั้นครับ เพราะว่าโดนกดชักโครกตายไปอยู่ดี เรียกได้ว่ารับตีนพี่ Titan Cameraman ได้ถึง 21 วิกันเลยทีเดียวครับผม มาที่ตัวที่ 20 แล้วนะครับ ได้แก่ Dual Base Skibidi Toilet นั่นเอง เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่น่าสงสารมากเลยนะครับ เพราะว่าโดนพี่คิริโตะของเราเนี่ยหยุมหัวเข้าไปครับ โดยที่เขาเนี่ยยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยครับ ตายไปภายใน 7 วินาที แถมเกือบจะแย่งแชมป์ Skibidi Toilet ที่อายุสั้นที่สุดแล้วซะด้วย แหม่น่าเสียดายจริงๆ มาที่ตัวที่ 21 ครับ ได้แก่ Giant Skibidi Bathtub ครับ ไม่รู้ว่าเป็นคำสาปหรือเปล่านะครับสำหรับตัวที่เป็นอ่างอาบน้ำเนี่ยอายุสั้นทุกตัวเลยครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็โดนพี่ Titan Cameraman ของเราทั้งทุบทั้งตีนะครับ แล้วก็โดนโยนไประเบิดตุ้ม ตายภายใน 8 วินาทีครับ ถือว่าเร็วมากๆเลย ต่อไปเป็นตัวที่ 22 นะครับ ได้แก่ Skull Dismantler Skibidi Toilet ครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยหลายคนคิดว่าเป็นตัวเดียวกับเจ้า Giant Blind Flamethrower Skibidi Toilet จากตอนที่ 50 นะครับ แต่ผมขอนับเป็นตัวใหม่เลยละกันนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเน้นโจมตีจากการที่มันปล่อยน้ำกรดที่รุนแรงมากๆครับ เรียกได้ว่าโหดจัดๆเลยครับ แต่ผมบอกเลยนะครับว่าตั้งแต่ตอนที่ 50 ขึ้นมาเนี่ยใครที่เจอกับพี่ Titan Cameraman เนี่ยคือซวยทุกตัวครับ โดนเก็บ kill ไปอย่างรวดเร็วครับ และเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ เรียกได้ว่าตายไปภายใน 10 วินาทีเท่านั้นเลย ต่อมาเป็นตัวที่ 23 นะครับ ได้แก่ Dual Buzzsaw Mutant Skibidi Toilet นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเปิดฉากมาอย่างอลังการงานสร้างครับ มีศพเต็มไปหมดเลยครับ แถมเจ้าตัวเนี่ยเขาก็รู้ตัวแล้วนะครับว่าจะโดนพี่ Titan Speakerman เล่นงาน ตอนที่เขารู้ตัวเนี่ยเขาก็โผล่ไปเตรียมตัวครับ ไปเอาศพออกก่อน มีดจะได้โล่งๆนะครับ จะได้มาแทงง่ายๆ แต่พอเอาเข้าจริงครับ ดันโดนพี่ Titan Speakerman ของเราเนี่ยจับมายิงซ้ำครับทำให้ตายไปเรียบร้อยครับ ขึ้นหวันไปเรียบร้อยเลย เรียกได้ว่าเจ้าตัวนี้นะครับมีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่ 24 วินาทีเท่านั้นสำหรับตัวที่ 24 นะครับได้แก่ Dual Laser Launcher Skibidi Toilet ครับในบรรดา Skibidi Toilet ทุกตัวเนี่ยเจ้านี่เนี่ยถือว่าซวยที่สุดในโลกแล้วครับเรียกได้ว่าเจ้าตัวนะครับเตรียมอาวุธมาพร้อมเลยนะครับแต่ว่าดันมาเจอ2ไททันของเราครับลุมกระทืบครับเรียกได้ว่าอาวุธที่เตรียมมาเนี่ยยังไม่ได้ใช้สักนิดเลยแล้วก็โดนกระทืบตายไปซะก่อน สำหรับตัวที่ 25 นะครับขอปิดท้ายด้วยเจ้า Flying Octo Launcher Skibidi Toilet ครับเป็นตัวปิดท้ายที่ดียิ่งกว่าตัวเมื่อกี้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยอย่างน้อยก็ยังได้ยิงใส่เจ้า Titan Speakerman นะครับแต่ก็ยังถือว่าตายอนาถไม่ต่างกันครับเพราะโดนจับมาเป็นเครื่องร่อนครับแล้วก็ดูเหมือนว่าพี่ Titan Speakerman ของเราเนี่ยจะชอบเอามากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าขี่ร่อนลงมาแล้วก็โดดลงมาอย่างสวยๆครับโดยที่พี่แกมีอายุเพียงแค่ 12 วินาทีเท่านั้นครับเอาจริงๆถ้าเกิดเป็นผมนะครับเห็นไททัน2ตัวบินลงมาขนาดนี้แถมเพื่อนก็โดนลุมยำไปแล้ว1ตัวนะครับเป็นผมเนี่ยผมบินหนีไปดีกว่าเรียกได้ว่าน่าจะมีชีวิตที่ยืนยาวกว่านี้นะครับมากกว่า 12 วิอีกนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับที่เราได้หยิบยกตัวอย่างกันขึ้นมานะครับถ้ามีตัวไหนที่ผมยังไม่ได้พูดไปนะครับก็รบกวนฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างด้วยแล้วกันนะฮะ ต่อไปนี้นะครับหลังจากที่ Titan Cameraman และ Titan Speakerman เนี่ยเขาร่วมมือกันนะครับผมก็ไม่อยากจะคิดเลยว่าจะมีตัวที่ถูกเส้นสังเวยอีกมากมายขนาดไหนครับโดยเฉพาะเจ้าพวก Skibidi เนี่ยก็น่าสงสารเหมือนกันนะมีตัวที่อายุสั้นโผล่ขึ้นมามากมายแน่นอนครับหลังจากนี้